สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับคลิปนี้ 4 พฤศจิกายน 2564 มากลางดึกครับเกือบ 6 ทุ่ม ทักทายพี่น้องชาวนาที่นอนดึกๆครับรอบดึก สำหรับใครที่ยังไม่นอนก็ดูคลิป ฟังคลิปสำหรับใครที่นอนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็มาดูก็ไม่เป็นไร นะครับ 4 พฤศจิกายนครับมาดึกมากครับ มาบอกว่าพรุ่งนี้ 5 พฤศจิกายนมีอะไรเกี่ยวกับข่าวชาวนาครับ ประเด็นที่ 1 น่าจะเห็นประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง งวดหนึ่งข้าว คำว่าเห็นก็คือเพจของทางราชการเปิดเผยออกมา อย่างเป็นทางการนะครับเห็นลายเซ็นอธิบดีกรม การค้าภายในเห็น วันที่ที่ประกาศ เห็นราคาจริง ราคาจริงครับ คำว่าราคาจริงก็มีลายเซ็น ผู้มีอำนาจลงนามกำกับ และก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเผยแพร่ออกไป ตัวนั้นจะเป็นตัวใช้จริง แต่ตัวที่เราเห็นกันทุกวันนี้ก็เป็นตัวจริงเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เป็นทางการเพราะเปิดเผยเฉพาะตัวเลขออกมาแต่ยังไม่ได้มีลายเซ็นรับรองยังไม่ได้เป็นไปตามระบบราชการ ถ้าเห็นประกาศราคาการเกณฑ์การอ้างอิงฉบับจริงตัวจริงเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงผูกพันไปถึงธนาคารธกส.ด้วยว่าจะโอน อีกกี่วันโอน เพราะเขายึดตามวันประกาศ วันที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ลงนามโดยอธิบดีกรมการค้าภายในไปแล้วนั้นระบุว่าประกาศวันที่เท่าไหร่ก็นับไปอีก3วันทำการธกส.โอนไม่เกิน3วันทำการนะ ก็อันนั้นเป็นหลักการก็จะทราบวันโอน แบบตรงไปตรงมาแบบอย่างเป็นทางการแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็มีข่าวทางสื่อ มีการเปิดเผยว่านายกสมาคม ชาวนาไทยได้ไปติดต่อสอบถาม อธิบดีกรมการค้าภายในว่ายังไง อธิบดีกรมการค้าภายในก็รับปากว่าจะพยายามให้ได้วันที่9พฤศจิกางวดหนึ่ง แต่นั่นก็คือข่าวครับ แต่ที่เราเชื่อก็ต้องเชื่อตัวเอกสารตัวประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเดี๋ยวจะนำมาให้ดูเมื่อเพจทางราชการเขาเปิดเผยพรุ่งนี้ครับ5พฤศจิกาอาจจะเห็นนะครับ อันที่1อันที่2ครับ5พฤศจิกาก็คือวันพรุ่งนี้จะมีการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวอีก3งวดเพื่อ คำนวณส่วนต่างจ่ายแก่เกษตรกรงวด3งวดนี่ก็มีงวด2งวด3งวด4ครับงวด2ก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว15ถึง21ตุลานะครับงวด2งวด3ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว22ถึง28ตุลางวด4ผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว29ตุลาถึง4พฤศจิกามารอฟังว่าจะได้ส่วนต่างข้าวแต่ละชนิดตันละเท่าไหร่จะได้เงินส่วนต่างมากเหมือน เหมือนเงินส่วนต่างของ ผู้ที่ได้งวดหนึ่งไหมครับ เราก็ต้องยอมรับนะครับว่างวดหนึ่ง ตามตัวเลขที่เราเห็นไปนั้นข้าวแต่ละชนิดรู้สึกรัฐบาลจะได้ชดเชยส่วนต่าง ตันละ ถือว่าเยอะมากนะครับอย่างข้าวหอมมะลิเนี่ยก็ 4,000 กว่าบาทนะครับต่อตันนะข้าวเหนียวก็ 4,300 ต่อตันอย่างนี้ถือว่าชดเชยมากทีเดียวเพราะฉะนั้นงวด2งวด3งวด4ที่จะกำหนดราคาเกณฑ์กลางอิงในวันพรุ่งนี้ เมื่อกำหนดราคาเกณฑ์กลางอิงแล้วก็จะรู้ว่าส่วนต่างได้ชดเชยตันละเท่าไหร่จะมากเหมือนงวดที่1หรือไม่รอฟังข่าวที่นี่ช่องปอนด์ บ้านยูทูปจะนำรายละเอียดมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ